พระพุทธเจ้ามาพบปะกับท่านอีก วันนี้เป็นวันที่1ของเดือนเมษายนปี 2566 เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความดี เป็นเดือนแห่งการแสดงซึ่งความกตัญญูกตเวที และก็เป็นเดือนที่ คนไทยถือว่าเป็นปีใหม่ นะวันที่ 13 เมษายนนี่ถือว่าเป็นวันเนา นะแล้วก็ <coughs> ถือว่าเป็นการเปิด ศักราช ที่เรียกว่าพุทธศักราชนะ <coughs> ส่วนสากลเขาเรียกว่าคริสต์ศักราชนะ ในความหมายของความว่ากตัญญู ซึ่งเป็นเครื่องหมายของคนดีและเครื่องหมายของความดี ตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญ <coughs> ทีนี้มันจะมีที่ไหนล่ะ ในต่างประเทศ ก็คงจะไม่ค่อยเด่นชัดเหมือนประเทศไทยเหมือน ในประเทศที่นับถือพุทธศาสนา ประเทศที่นับถือพุทธศาสนาเราจะเห็นเครื่องหมายของคนดีคือความกตัญญู กตัญญูกตเวทีกตัญญูซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่า ผู้ที่รู้อุปการะที่ผู้อื่นกระทำไว้ก่อนแล้ว ใครล่ะที่เป็นผู้กระทำ กับเราก่อนก็คือเริ่มแต่มารดาบิดา พระเจ้าจะเอามารดาขึ้นหน้าเพราะว่า มารดาเป็นผู้อุ้มท้องเป็นผู้ที่รับภาระหนักกว่าบิดา นะ <coughs> พระองค์ก็ทรงใช้คำว่ามารดาและบิดาเป็นผู้มีอุปการะมาก ครูอาจารย์ <coughs> เป็นผู้มีอุปการะมาก นะ มิตรสหายก็เป็นผู้มีอุปการะมาก ไปจนถึง สามีภรรยาบุตรข้าทาสกรรมกรอะไรก็ว่าไปแต่ละอย่างมีอุปการะทั้งหมดเลย ทีนี้พระองค์ทรงยกเด่นที่สุดก็คือมารดาบิดา เป็นผู้มีอุปการะมาก ใครก็ตามถ้า <coughs> เป็นผู้มีความกตัญญูต่อมารดาบิดา นั่นแหละเป็นคนดีละระดับต้นเลย เพราะเขามีความ คิดเสมอว่าจะตอบแทนคุณของมารดาบิดาที่ ยังตนให้เกิดมาแล้ว เราได้มีการมีงานทำแล้วไปจนถึงมีคู่ครองมีบุตรมีธิดาอะไรก็ตามเนี่ย เมื่อ ตัวเองได้มีกิจกรรมเติบใหญ่ขึ้นมาอย่างนี้เพราะมารดาบิดา เมื่อถึงเวลาวันเกิดหรือกิจกรรม อย่างนี้ก็ไป กราบไป สักการะมารดาบิดา การทำบุญกับมารดาบิดาพุทธเจ้าทรงยกย่องว่า เป็นทักษิณยะบุคคลคนหนึ่งเลย นะ <coughs> นั้นใน มนุษย์นี่แหละใครก็ตามที่มีความกตัญญูต่อมารดาบิดาเขาย่อมมีกิจการงานอะไรอื่นๆนั้นเจริญรุ่งเรือง นะอันนี้ก็ถือโอกาสบอกให้ญาติโยมหลายได้ฟังกัน แล้วก็ <coughs> นอกจากนั้นนะ การที่จะกระทำกตัญญูกตเวทีนี้ เช่น บุตรเนี่ยทำกับมารดาจะทำอย่างไร พระเจ้าทรงแสดงไว้ชัดเจนเลยว่า มารดาของตนเองนั้น เป็นคนไม่มีศีลแต่ชักจูงให้มารดา บิดาของตัวเองมีศีล มารดาของตัวเองเป็นคนตนี ชักชวนให้มารดาของตัวเองนั้นมาหัดบริจาค